น้องไบร์ท หน้าเรียวใช่
อ๋อแล้วยังอยู่ใช่ค่ะอยู่ในนี้นะสวยนะ
ฮะ
หน้าวีเลยหน้าวีหน้าเนียนใส
ฮะไม่มีริ้วรอยเลยจนเหมือนไม่ใช่คน ฮะ
โอ้นี่ คุณผู้ชมยังเข้าร่วมเต็มเลย
รักคุณมาเต็มเลยนะ
ส่งอย่างนี้ได้รักคุณ
นี่เห็นไหมน้องไบรท์สวยมาก
สวยผ่านแอปค่ะ <laughs> แอป TikTok เลือกก้าวไกลน้องไบร์ทพี่ยุทธไม่เหมือนเดิม
นี่เห็นไหม
<laughs> มีคุณผู้ชมเขียน
เออว่ะ
ไม่ใช่เลือกก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมนะบอก
เลือกก้าวไกลไบร์ทยุทธไม่เหมือนเดิม เป็นคนบ้าอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมหรือยังไง
น้องไบร์ทชวนพี่ยุทธเต้นใช่
นี่บางคนบอกผมงอกเยอะเลยจริงน้องไบร์ทพี่งอกเยอะแล้วพี่เป็นคนขี้เกียจย้อมด้วย
เออ
นี่เขาใส่ผงอะไรดำๆเต็มไปหมดเลยนะ ถ้าฝนตกนี่ยุ่งเลยหน้าพี่จะดำหมดเลย
<laughs>
อ่ะโอเค ว่างๆเจอกันทางติงตองใช่ไหม
ค่ะ
เราจะได้ให้ติดปากนะติงตองติงตอง ปัญหาอีกแล้วเว้ยคุณจำไม่ได้ปิดยังไงวะ
ปิดยังไงคะพี่ฮงออกยังไงอ่ะ
เฮ้ย ไลฟ์ปิดยังไง
สวัสดีค่ะไลฟ์วันนี้ปิดยังไง
จำไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ฮะ ครั้งก่อนทิ้งแล้วพี่ไลฟ์แล้วปิดไม่ได้
อ๋อกดตรงนั้นได้เลยเหรอคะ
เดี๋ยวนี้ปิดเครื่องนะ
อ๋อไม่ครับปิดไว้
ไปก่อนนะคะ
ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และความเจ็บปวดที่สุดท่านผู้ชมทางติงตองหน้าหนังสือแล้วก็ทางคุณทูบเห็นตรงกันใช่ไหม มันเจ็บปวดมากๆนะสำหรับเวลาคนที่หลงแสงสีแล้วมันถูกปิดกั้นการมองเห็น ลองไปดึกออกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็บอกหลงแสงสีเลยโอ้โหกำลังตื่นตาตื่นใจจากความเห็นที่เข้ามาเลย ปรากฏว่ามึงปิดกั้น
เขาบอกว่าพี่ยุทธต้องเต้นค่ะ TikTok ชอบให้เต้น พี่ยุทธต้องเต้นลง TikTok สักคลิปสองคลิปอย่างเงี้ยค่ะ
เต้นเหรอ
เต้นเนี่ย ต้องเต้น เขาชอบเต้นกันใน TikTok
นี่ พี่บอกแล้วอย่าไปเรียกนี่เราออกอากาศในแพลตฟอร์มไหนบ้าง
อ๋อ คุณทูบหน้าหนังสือแล้วก็
ติงตอง ติงตองชอบให้เต้น
บอกว่าตอนนี้พี่ยุทธกำลังทะเลาะกับแอปอยู่
ฮะ
คุณผู้ชมบอกพี่ยุทธทะเลาะกับแอป
อะไรนะ มีอะไรห้ามตั้งสินค้า อะไรติงตองห้ามตั้งสินค้าห้ามโชว์ขวดน้ำดื่มอ้าวชีวิตกูมีปัญหาเหลือเกินนี่ไม่ได้อะไรที่กิน
โอ้ยคุณผู้ชมส่งโทรศัพท์มาเหรอเมื่อกี้มันแปลว่าอะไรคะ
จะปิดเหรอ
ส่งโทรศัพท์มา ของกำนัน
นี่ ผมจะบอกให้ ไหนๆก็เปิดศึกแล้ว ผมจะบอกให้ คือ YouTube เนี่ยถ้าเปิดโฆษณาอย่างผมเนี่ยปิดกั้นโฆษณา
ค่ะ
คือผู้ YouTube กรรมกรข่าว แอปฟ้า หน้าหนังสือกรรมกรข่าวเนี่ย ติงต้องไปจ้องอยู่ ผมไม่ให้โฆษณา
ค่ะ
ต้องการจะเป็น กูมันกู
อืม
ชอบ
ค่ะ
ปรากฏว่า ไม่โฆษณา YouTube มันอันนี้เพิ่งเข้ามา ให้ทีมให้น้องเขาช่วยคิดว่าให้จะถ่ายทอดทาง YouTube ยังไงเห็นเวลาเราดูแล้ว YouTube
คุณทูบคุณทูบ
คุณโท
เอาพูดได้เขาบอกพูดได้อะ
บเนี่ย คุณโทบเนี่ยปรากฏว่า เวลาบางทีเราอยู่บ้านมันสะดวก
ค่ะ
มันดูในทีวีไง
ค่ะใช่ใช่ต่อขึ้นทีวี
เราจะรู้สึกว่ามันสะดวก ใช่ไหมเมื่อกี้พูดเรื่องอะไร
ค่ะ เรื่อง
เวลาเราถูกปิด
ไม่ได้เปิดโฆษณา
แต่พวกนี้สมมติถ้าเกิดหน้าหนังสือหรือแอปฟ้าเนี่ยถ้าเขาเปิดเนี่ยเขาจะมีส่วนแบ่ง ถึงจะเป็นเศษเสี้ยวก็ตามเถอะ
ค่ะ
เศษเสี้ยวมากมาก มากมาก ยูทูบ คุณทูบเนี่ยจะต้องเยอะมากระดับไปศิลปิน100 ล้านวิว
อืมค่ะ
ถึงจะมีส่วนแบ่งเป็นเนื้อเป็นหนัง
ค่ะ
ถ้าเราคนดูแบบนิดๆหน่อยๆก็มันเป็นความสะดวกแต่ก็มีส่วนแบ่งเล็กน้อยอ่ะ แต่ไอ้ติงต้องมันไม่แบ่งเลย ติงต้องมันไม่แบ่งเลย จริงไหม
ตอนนี้พี่ฮงกำลังเถียงแทน
ติงต้องเนี่ยแอปติงต้องมันไม่แบ่งเลย
พีทีได้
มันไม่แบ่งเลย
ไม่แบ่ง เอาหมดเลยอะค่ะ
เอาหมด มันไม่แบ่ง ใช่ไหม
เขาเจ้าหน้าที่ TikTok ไลน์มา
ติงต้องเนี่ยมันไม่แบ่งเลยอันนี้พี่พูดเรื่องจริง
เขาบอกว่าพูดคำว่า YouTube ได้
ไม่ได้น้องไบร์ทพี่ไม่ไว้ใจปิวประจำ ปิวประจำ
ตอนนี้
นี่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะมีช่วงท้ายรายการทะเลาะกับแอป
ยังไม่ปิด
เราจะมีช่วงท้ายรายการทะเลาะกับแอปสักนิดหนึ่ง
อ้าวเขาบอกทำไมจอดำตอนนี้จอดำเหรอคะ
นั่น อ้าวคุณทูบเล่นแล้ว ฮะ
นี่ไง
อะไรนะ เต้นลงติงต้องคนดูเป็นล้านนี่เราต้องไม่ลืมนะ อ๋อ ต้องเต้นต้องเต้น น้องไบรท์
ต้องเต้น
แต่ว่าคือปัญหาก็คืออะไรรู้ไหม คือตอนนี้คนทำงานเนี่ยเราอยากจะเข้าถึงคุณ เพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็นก็คือว่าแอปฟ้าก็จะมีธรรมชาติแบบหนึ่ง
ค่ะ
แอปแดงก็จะมีธรรมชาติแบบหนึ่ง แอปดำก็จะมีธรรมชาติแบบหนึ่ง คนดูเนี่ยอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นเราพยายามจะเข้าหา ถึงขนาดนี้เนี่ยยังไม่ได้มีประโยชน์โพดผลอะไรเลยเนี่ยแต่เป็นความมันเป็นการส่วนตัวน้องใบเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
อ้าว หอมปากหอมคอ นี่ขอความกรุณาสักนิดหนึ่งนะ ท่านที่ติดตามทางคุณทูบหรือแอปแดงอยู่เนี่ยให้กด Subscribe ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณทูบเขาเรียก Subscribe ใช่ไหม
ใช่ค่ะเด็ก subscribe
ไม่ต้องไปคุยมาคุยกัน
พี่ฮงมานี่ค่ะ
คุณทูบเขาเรียกว่าอะไร Subscribe ใช่ไหม
subscribe
ส่วนแอปดำเขาเรียกอะไร
กดติดตาม
ติดตามมีภาษาอังกฤษไหม follows
follower กด follow กด
พูดถูก
follow
follow
ค่ะ
กดสักนิดหนึ่งนะ อย่าส่งแต่หัวใจ เปลี่ยนจากหัวใจเอาคืนไป ไปกด follow
ค่ะ
แล้วนี่ เย็นๆบางทีนะ
พี่ยุทธจะไลฟ์
พี่จะไลฟ์แล้วก็จะหาเรื่องไปทั่วน้องไว้ เป็นการรายงานสถานการณ์